ดอกไม้ที่มืดกลิ่นก็ไร้ซึ่งแมงดมดอก สิ้นกลิ่นหอมจำยอมร่วงโรยสู่ดิน เปรียบใจเขาที่เศร้าฮัก เจ้าดอกไม้บ่ทันตั้งหลัก เคยบอกฮัก วันนี้เพิ่นบอกลา เจ้าจำปาหากว่าเจ้าใจพังเพ คนโลเลสิไปเสียดายเฮ็ดหยัง แห้งเหี่ยวเฉาแต่เจ้ายัง แตกช่อไม้เบ่งบานอีกครั้ง จำปายังลุ่นกลิ่นหอมไปคลุมป่า ดอกจำปาไปบานพิษบอนแตกช่ออ่อนพิษมองเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความหักต้องหักให้เป็นเจ้าเลือกอย่างพิษเส้นเลือกเสือใจเขา เจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหักเจ้าของ
เป็นชุดลำโพง GroundZero นะครับ sub 10 นิ้ว ตู้แบบน็อกดาวน์สามารถปลดปลั๊กและยกลงได้เลย เบาะแถว 3 พับลงมาใช้งานได้ปกติครับ ประตูหลัง SQL 10 นิ้ว 8 นิ้ว และ Tweeter Horn Power Amp 4 ตัวซ่อนไว้ใต้เบาะหลัง แถว 2 พับลงมา แบบนี้ นั่งได้ปกติครับ รถใช้งานนั่งเนียนๆ
ใจที่ลอยลงให้จองหัวใจเจ้า
feeling เดิม อยากได้งานแบบนี้ก็ติดต่อมาได้ครับ 083-075-7744 ก๊อตครับ
อย่าไปฝืนไป
สวัสดีครับ ฟังเพลงต่อ
เพิ่นบ่ฮักเพิ่นทิ่มปาดอกจำปายังเป็นจำปา เจ้าก็อย่าคิดหลายอย่าเศร้าเลย ดอกจำปาไปบานพิษบอนแตกช่ออ่อนพิษมองเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความหักต้องหักให้เป็นเจ้าเลือกอย่างพิษเส้นเลือกเสือใจเขา เจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหักเจ้าของ